สวัสดีค่ะ วันนี้MameawJaนะคะ พามาทำ วุ้นกรอบน้ำกะทินะคะ ส่วนผสมนะคะมี 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนวุ้น ก็จะมีตัวน้ำชาไทยนะคะ ผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลทราย ส่วนตัวการทำน้ำกะทินะคะ จะมีน้ำกะทิ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่น ส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะ
นำผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะผสมน้ำให้เข้ากัน พักทิ้งไว้ 10 นาที นำน้ำชาไทย 300 มิลลิลิตรเทลงหม้อ ต้มให้เดือด จากนั้นเติมน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะลงไปต้มให้ละลาย ถ้าท่านใดต้องการให้ตัววุ้นอ่อนกว่านี้ให้เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มอีก 300 มิลลิลิตร และถ้าท่านใดชอบหวานเพิ่มน้ำตาลทรายได้ตามใจชอบค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายเบาไฟลงเป็นไฟอ่อน เติมผงวุ้นที่ละลายน้ำลงไป คนจนผงวุ้นละลาย จากนั้นใส่ภาชนะพักทิ้งไว้จนวุ้นเซ็ตตัว เรามาทำในส่วนน้ำกะทิกันต่อค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปเติมน้ำตาลทรายเกลือป่น คนให้ละลายและกะทิเดือดอ่อน ชิมรสตามใจชอบสำหรับเราหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ เสร็จแล้วนำไปรับประทานได้ค่ะ นำวุ้นที่เซตตัวแล้วมาหั่นขนาดตามใจชอบ ตักใส่ถ้วยราดด้วยน้ำกะทิ จะรับประทานแบบนี้เลยก็ได้หรือจะเติมน้ำแข็งป่นลงไปก็ได้ วุ้นกรอบชาไทยน้ำกะทิหอมหวานมันอร่อย ทำง่ายมากๆ ขอบคุณที่ติดตามกันขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ